สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้ตากล้องสิพาไปจอบเบิ่งแม่น้องข้าวหอมเนาะจ้ะว่าแม่น้องข้าวหอมเฮ็ดเวียกอิหยังอยู่ในสวนกล้วยโคกหนองนาจ้ามื้อนี้กำลังรู้สึกว่า ขะมักเขม้น งัวเงียเฮ็ดอิหยังบุจ้าอยู่หั้นเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะว่าแม่น้องข้าวหอมเฮ็ดอิหยัง หั้นล่ะ แม่น้องข้าวหอมคนขยันบ่อยู่บ่เซาจักเทื่อจ้ะ แต่ละมื้อนี่เฮ็ดเวียกตลอด จ้าแม่น้องข้าวหอมจักเฮ็ดหยัง มาเบิ่งกันจ้า พามาจอบเบิ่ง
โอ้
<laughs> เพิ่นเด้อ
พี่น้องสวัสดีจ้าแม่น้องข้าวหอมจ้าช่อง Nhongpong Channel เนาะจ้าเนาะ อันมื้อนี้แม่น้องข้าวหอมมัน พามากุดหน่อกล้วยจ้า ป้าพอดีไม่ทีว่างอันพ่อสิเดชเอาหน่อกล้วยไปแซมก็เลยมาขุดหน่อมันนะจ้าเพราะหน่อมันแตกมาหลาย ก็เลยมาขุดหน่อกล้วย ไปฝังมองพ่อ วิธีพ่อสิได้แซมมันนะพี่น้อง ขุดหน่อกล้วยพี่น้องเอ้ย ขุดยากอยู่จ้าเพราะ มันขี้ดินดาก ขี้ดินดากก็เลยขุดยากจักหน่อยมันเหนียวเหนียวหลาย เหนียวพี่น้อง ต้องให้ได้หากในพูน ถ้าบ่ได้หากมันก็สิบ่เป็นไห้เนาะ แต่ว่าหน่อกล้วยหั่นเป็นไห้ง่ายอยู่เด้อละหาได้หากบ่หลายก็ได้ แต่ว่าเฮาไปปลูกทั้งที่เนาะก็จะได้หากงามๆเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้เป็นกล้วยอิหยังจ้ะแม่น้องข้าวหอมนี่
อันนี้กล้วยน้ำว้าจ้ากล้วยน้ำว้าบ้านเฮานี่ล่ะ อันนี้เนี่ยสองหน่อติดกันพี่น้อง สองหน่อติดกันย่านมันบ่ได้ก็เลย เอาออกทั้งสองหน่อพร้อมกันโลดจ้ะเพราะว่าหน่อเขาติดกันใกล้ๆกันเนาะ เอาออกทั้งสองหน่อโลดจ้ะพี่น้อง โกะให้ละ
ตามแม่น้องข้าวหอมไปขุด หน่อกล้วยหน่อที่สองแล้วเนาะจ้ะ เมื่อกี้ขุดไปแล้วเด้อจ้ะอัน หน่อหนึ่งแต่ว่ามันอยู่นำกันสองอันก็เลยเอาไปทั้งสองเลยนี่ก็ ส่ำว่าเป็นขุดหน่อที่สองนั่นล่ะจ้ะ จ้ะแม่น้องข้าวหอม บ่จักแข็งแรงบ่จักขยัน
ได้หากอยู่ ได้หากได้หน่ออยู่พี่น้อง ไปต่อไปพี่น้องอีกหน่อหนึง หลายหน่ออยู่จ้ะ
หน่อที่สามแล้วจ้ะนี่ แม่น้องหอมบอกว่าสิขุดประมาณ7หน่อบ่จ้ามื้อนี้
จ้า เจ็ดหน่อ
สิขุด7หน่อ อันนี้หน่อที่สาม สิไปขยายเพิ่มว่าซั่นจ้ะเพราะว่า มันหลายหลายอยู่นี่ก็ได้อันแล้วก็สิเอาไปขยายหม้องที่ดินว่างเนาะ นะจ้ะ ต้องให้ได้ฮากนำแม่น้องข้าวหอมบอก คันซั้นมันสิบ่ติดเนาะ ไปจ้ะ แม่น้องข้าวหอมก็สิหักโกะโค่นออกมาเลยจ้ะ นี่จ้ะ วิธีการขุดหน่อกล้วยของแม่น้องข้าวหอม ถ้าได้ฮากขึ้นมาก็รับรองบ่ตายเนาะ
บ่ตายพุดาได้หากบักใหญ่
นั่นแหละจ้ะ
พุดาได้เบิดหาก หากบักใหญ่พี่น้อง
หน่อนี้อยู่ข้างหนองสานะจ๊ะหน่อนี้บ่ค่อยใหญ่ปานใด แต่ว่าเป็น หน่อกล้วยน้ำว้าเบิดเนาะ
กล้วยน้ำว้าเบิด
เบิดทุกต้น นี่จ้ะ เดี๋ยวแม่น้องข้าวหอมขุดแล้วตากล้องกับแม่น้องข้าวหอมก็สิซอยกันนั่น เอาไปไว้เถียงเด้อจ้ะเพราะว่าสิเอาไปขยายต่อ
โอ้ นี่ก็ได้คือกันซ้ำนี่ขี้ดินออกซื่อๆได้อยู่ซ้ำนี่
ถือว่าโอเคอยู่จ้ะ หน่อนี้บ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะแม่น้องข้าวหอมเฮ็ดง่ายๆเองเลยจ้ะหน่อนี้
ใหญ่เติบอยู่พี่น้องใหญ่เติบอยู่
นี่ถอน ขึ้นมานี่จ้ะ
ใหญ่เติบอยู่นอนนี่ก็ได้ได้หาก
นี่
หากก็ได้ ได้เบิดคู่ต้นจ้ะพี่น้องหาก
นี่ก็หน่อสุดท้ายแล้วนะจ้ะหน่อที่7ที่แม่น้องข้าวหอมขุดหน่อกล้วย เอาไว้ปลูกเอาไว้ขยาย ก็เป็นดินดากเนาะแต่ว่า ก็ขุดง่ายแหน่อยู่ดอกเนาะแม่น้องหอมเพราะว่ามัน เขาเจ้าเอิ้นจั่งใดรึดินเปียกแม่นบ่เพราะว่ามันฝนตกช่วงนี้ก็ยังเป็นหน้าฝนอยู่หั้นนะจ้ะ ถ้าเป็นหน้าแล้งก็ แม่น้องข้าวหอมก็ <laughs> เมื่อยว่าซั้นนี่แหละเนาะ นี่จ้ะก็อยู่ข้าง หนองสาอีกคือเก่าเด้อจ้ะนี่ ก็เป็นเวียกของแม่น้องข้าวหอมอีกคือเก่าเนาะแต่ละมื้อเราก็เฮ็ดอยู่นำโคกหนองนานี่ล่ะจ้ะ ขยายผักผลไม้ของเราไปก็ว่าไปหั้นล่ะจ้ะ แต่เบิ่งทรงคือจั่งสิเป็นเอายากแหน่เนาะแม่น้องข้าวหอมตอนแรกนึกว่าแม่นง่ายเดะตัวนี้ ฮากมันอยู่ลึกหรือเปล่าจ๊ะนี่ ก็เลยเป็นดึงออกยากนิดหนึ่ง หน่อสุดท้ายว่าสิมาตายตอนจบเนาะแม่น้องข้าวหอม
อยู่ดอก
นี่ เด้อจ้ะ
เหนียวจักหน่อย
สั่วสิขุดได้แต่ละอัน
อยู่ได้อยู่
หน่อเนาะจ้ะ ก็กินแรงแม่น้องข้าวหอมไป หลายเติบอยู่นี่
จ้าพี่น้อง สำหรับอันมื้อนี้เนาะจ้าเนาะ คลิปมื้อนี้พี่น้องกะตัดหน่อกล้วยจ้า ตัดหน่อกล้วยได้หกเจ็ดหน่อเอาไว้ทาน อันแซม อันหม่องใดมันว่างเนาะ หม่องมีที่ว่างก็เลยหน่อกล้วยก็หลาย ก็เลยไปอันขุดมาก็สิไปปลูกหน่อกล้วยล่ะจ้ะ มื้ออื่นนี่ล่ะคือจั่งสิปลูกพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องหอมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้คือเก่าเด้อจ้าเนาะ เพราะว่าเป็นช่องน้องใหม่ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่น้องข้าวหอมแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องข้าวหอมเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้พี่น้องก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า